สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีคนเข้ามาตอนนี้นะคะ หนึ่งท่าน
อันยอง
สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้นะคะ แนนซี่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ วันนี้ขอไลฟ์คู่นะคะ ก็แนะนำตัวเลยค่ะ
ชื่อคุณนกค่ะ
ค่ะ คุณนกนะคะ อ่า เดี๋ยวแนนซี่ขอเรียกพี่นกแล้วกันนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ร้านนะคะ มีคิ้วนะคะ ร้านมีคิ้วนี่มีทุกอย่างเลยนะคะ เอ่อ ขอเจ้าของร้าน present ดีกว่าค่ะ
เอ่อ มีคิ้วบางนาค่ะ มีสักคิ้ว ต่อขนตา
ดูไมค์ด้วยค่ะใกล้ๆ
ทำเล็บ ทำเล็บค่ะ แล้วก็ เอ่อ มีสปาเท้า มีทำผมด้วย คือวันเนี้ย จริงๆวันนี้เราไม่ได้มานั่งคุยกันเรื่องความสวย
เอาปากใกล้ๆไมค์หน่อยอืม
จริงๆวันนี้เราไม่ได้มานั่งคุยกันเรื่องความสวย แต่ว่าเราจะมานั่งคุยกันเรื่องอาการของคุณแนนซี่
<laughs> ใช่แล้วค่ะ หัวข้อนะคะก็คือตามนั้นนะคะ ว่าอันนี้นะคะก็คือมาแชร์นะคะ แชร์ประสบการณ์นะคะ แชร์ประสบการณ์แล้วก็อยากจะสอบถามนะคะ ว่ามีใครมีอาการแบบแบบนี้บ้างไหมคะ ก็คือว่าเผื่อจะมีผู้รู้นะคะ เข้ามาเข้ามาร่วมตอบร่วมแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะคะ คือว่ามีอาการแบบนี้บ้างไหมคะ ที่กลางคืนนะคะ มักจะนอนไม่หลับชอบเหงาเคว้งนะคะ แล้วก็คือแบบว่า
ดิ่ง
ดิ่งใช่ค่ะ ก็คือบางทีก็จะ alert นะคะ alert แล้วก็เวลาดิ่งก็คือดิ่งเลย แล้วก็ไม่อยากพบปะผู้คน
เวลาดิ่งเวลาดิ่งคิดตอนนั้นมันคิดอะไรอยู่
คือดิ่งนี่คือแบบไม่ไหวแล้ว คือไม่อยากทำอะไร ไม่อยากอาบน้ำ ไม่อยากแต่งตัว ไม่อยากพบเจอ ไม่อยากคุย ไม่อยากคอนแทค ไม่อยากทำงาน คือดิ่งลงไปเลยอะค่ะ
แล้ว แล้วตอนนั้นคือรู้สึกเศร้าไหม
เบื่อมากกว่าค่ะ เบื่อ เบื่อหน่าย
เหงา
เบื่อเหงา ท้อแท้
เบื่อเหงา
อืม
ท้อแท้
ใช่ค่ะ
แล้วไม่อยากกระดุกกระดิกตัว
มันก็ไม่ใช่ แค่อยากกระดุกกระดิกตัว มันพยายามฝืนนะคะ พยายามฝืนกับมันอยู่ค่ะ ทุกวันนี้พยายามฝืนที่จะลุกขึ้นมาทำอะไร แต่มันไม่มีแรงแม้กระทั่งเราจะ เอ็กซ์ไซส์ นะคะ มันไม่มี energy ของมันเลย เป็นแบบนี้ค่ะ อืม
เอิ่ม วันหนึ่งคุณแนนซี่นอนกี่ชั่วโมง
บางทีมัน มัน มันไม่สามารถแต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะคะ บางทีเนี่ยนอนตีสาม ตื่นหกโมงเช้า ก็คือจะตื่นแต่เช้าเลย บางทีก็โอเคสามารถวันไหนที่มันเหนื่อยจริงๆที่เราทำอะไรได้นะคะ ก็นอนเที่ยงคืนแต่ก็ตื่นตีสามอะไรประมาณเนี้ย แต่กลางวันก็
นอน นอนเที่ยงคืนตื่นตีสาม
ใช่
แล้วตื่นขึ้นมาทำอะไรคะ
ทำอะไรไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำอะไรอะค่ะ ก็คือแบบเออ
เปิดไฟ
เล่นมือถือประมาณเนี้ย เออ ดูยูงยูเอ่อ ดู <laughs> โซเชียล
อ่ะเคลียร์ เคลียร์ เคลียร์มือถือ
อ่า ใช่ค่ะ
แล้วแล้วหลับหลับอีกทีตอนกี่โมงคะ
เช้าเลยค่ะ ก็เช้าไปเลย
เช้า
อ่า เช้าหลับๆตื่น
อ่ะถ้าหลับหลับหลับเช้าแล้วตื่นอีกทีกี่โมง
ๆ เที่ยงอะค่ะ ประมาณเที่ยงวันน่ะค่ะ
ทีนี้ก็เพลีย
อืม ใช่ เพลียมาก
ขี้เกียจ
ขี้เกียจ ขี้เกียจทุกอย่างเลยค่ะ ไม่อยากทำงาน เบื่อ คือก็เลยไม่แน่ใจว่าอาการแบบเนี้ยมันคือซึมเศร้าใช่ไหมคะ มีใครมีอาการแบบนี้บ้างไหมคะ เข้ามาแชร์ได้ด้วยได้นะคะ คือแนนซี่อยากจะรู้ว่ามันเป็นอาการของคนที่อายุเราเริ่มเยอะขึ้นแบบหมดไฟ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะตอนนี้อายุเท่าไหร่
เออ ไม่อยากจะบอกเลยค่ะ
เอาก็ต้องบอก
เอาเป็นว่า สี่สิบ ขึ้นแล้วนะคะ
อ่ะหลักสี่หลักสี่แล้ว
อ่า ค่ะ
เอ่มขี้เกียจพลังไม่มีพลังหายมีอาการพลังหาย
ใช่ อืม
ขี้เกียจไม่อยากเจอผู้คนไม่อยากคุย
ค่ะ
ไม่อยากแต่งหน้าไม่อยากไปไหน
ไม่อยากใดๆทั้งนั้นเลย
มีแบบว่าอยากไปสปามีไหม
ก็มีค่ะ บางทีความรู้สึกเราก็อยาก คืออยากให้มัน ให้เราแบบกลับมาปกติอะค่ะ คืออยากแบบไปเที่ยวรอบโลก อยากไปเจอเจอคนเหมือนกัน แต่ว่าคือเจอเจอคำว่าอยากเจอเจอนี่คือ อยากจะไปนะคะ แต่ไม่สามารถอะค่ะ
ขี้เกียจ
ใช่ค่ะ แล้วก
ไม่มีแรง
็ ไม่มีเรี่ยวแรงไม่มีพลัง
ไม่มีพลัง
ไม่มี energy ไม่มีอะไรเลยอะค่ะ มันจะเกิดอาการหงุดหงิดบางทีจนอยากร้องกรี๊ดขึ้นมาน่ะค่ะ
แล้วเคยถามหมอไหมคะเห็นเห็นบอกว่าคุณแนนซี่ไปหาหมอหลายครั้งแล้วแล้วเคยถามหมอไหมว่าเอ่อมันเป็นอะไร
เนี่ยแหละค่ะ คือประเด็น
ฮอร์โมน ฮอร์โมนเพี้ยน
นี่แหละค่ะทำไม ทำไมถึงต้องมาไลฟ์ในนี้ เพราะว่าเนื่องจากเราไม่ได้คำตอบตรงนั้นโดยชัดเจน ก็เลยต้องมาขอสอบถามผู้รู้ว่า เพราะว่าบางทีไปถามเพื่อนนะคะ ที่อายุไล่เลี่ยกันนะคะ เขาก็บอกว่าเขามีอาการแบบนี้นะ คือไม่อยากเจอใคร เบื่อหน่าย ไม่อยากทำงาน ไม่อยากอะไร แต่เขาไม่ได้เป็นซึมเศร้านะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นหรือไม่เป็น
อืม
เพราะเขาก็ไม่เคยไปพบคุณหมอด้วยนะคะ ไม่เคยไปตรวจ
มีใครเคยเป็นมีใครเคยเป็นบ้างคะ
แต่ทีนี้ หมายถึงยังไงคะ
พี่พี่เคยเป็นหมายถึงหมายถึงหมายถึงผู้ชมของเรามีใครเคยเป็นบ้างคะคือพี่เนี่ยเคยเป็นเมื่อประมาณสักเอาว่าสักปีกว่ามาแล้วเอ่อมันเริ่มจากเครียดไหมก็ไม่ได้เครียดไม่ได้เครียดมากถามว่าเอ่อเป็นเพราะเศรษฐกิจมันแย่ไหมคือตอนนี้แย่กว่าคือตอนนี้แย่กว่าตอนนั้นแต่อาการที่พี่เป็นเนี่ยนะคะคือ นอนไม่หลับ
ค่ะ
นอนไม่หลับ
อืม
แล้วพอกลางคืนที่เรานอนไม่หลับเนี่ย ก็จะนอนมองเพดาน พอนอนมองเพดานแล้วก็จะเพ้อเจ้อ เพ้อเจ้อ เพ้อเจ้ออยู่คนเดียว เพ้อเจ้ออยู่คนเดียวนะคะ เป็นอาการเพ้อเจ้ออยู่คนเดียว อยู่ๆก็คิดขึ้นมาว่า ถ้าพ่อแม่ตายแล้ว เราจะอยู่ยังไง
ขอเสียงดังๆหน่อยนะคะ
แล้ว
เผื่อท่านผู้ชมได้ยินค่ะ
ค่ะคือถ้าพ่อแม่ตายแล้วเราจะอยู่ อันนี้คืออาการเพ้อเจ้อนะคะ อาการเพ้อเจ้อของคนนอนไม่หลับ
อืม อืม
แล้วก็ เอ่อ ความรู้สึกสามีนอนข้างๆ ก็คิดเพ้อเจ้อไปอีกว่า ถ้าสามีตาย ฉันจะอยู่ยังไง จะอยู่บ้านหลังนี้ ต่อไปคนเดียว แล้ว ตอนนี้เลขสี่ แล้วถ้าเกิดฉันอายุเจ็ดสิบแปดสิบ แล้วฉันก็จะใช้ชีวิตอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวเหรอ แล้ว ถ้าฉันป่วยฉันจะทำยังไง
อืม
แล้วฉันจะอยู่คนเดียวยังไง
ค่ะ
หรือว่า ขนของกลับบ้านนอกดีไหม อย่างน้อยๆก็ยังมีพี่ชาย มีหลาน คือตอนนั้นคืออารมณ์เพ้อเจ้อนะคะ อันนี้คือไม่ได้คิดแบบ ไม่ได้คิดเพราะว่ามีสติมีเหตุผลหรืออะไร คือเป็นอาการเพ้อเจ้อ คือนอนไม่หลับแล้วเพ้อเจ้อ ไม่ถึงขั้นกับ เอิ่ม อยากตาย เคยไปหาหมอหมอเคยคิดฆ่าตัวตายไหม ไม่เคย ไม่เคย ไม่ ไม่ ไม่เคยรู้สึกว่ารู้สึกอยากฆ่าตัวตาย คุณแนนซี่เคยเป็น เป็นไหม
เอ
ถึงขนาดนั้นไหม
อ เวลาน้อยใจมีนะคะ เวลาน้อยใจมีปัญหากับทางครอบครัวเคยมีค่ะ เคยมี แต่ก็ยับยั้งตัวเองได้เนื่องจากว่าตัวตัวเองอ่ะเป็นคนที่ทำสมาธิอยู่แล้วนะคะ
เคยมี
ก็คือพยายามสวดมนต์นั่งสมาธิ แต่ถ้าเวลามันดิ่งจริงๆไม่สามารถนั่งสมาธิได้นะคะท่านผู้ชม เพื่อนๆคนไหนเป็นแบบนี้บ้างไหมคะ เข้ามาคุยเข้ามาแบบเอ่อแชร์ประสบการณ์หรือว่าบอกกล่าวได้นะคะ เพราะว่าแนนซี่ก็ต้องการอยากได้ข้อมูลจริงๆว่านี่คืออาการที่เป็นอยู่เนี่ยคืออาการของซึมเศร้าหรือว่ามันเกี่ยวกับอายุหรือทั้งสองอย่างนะคะ หรืออาจจะมีคุณหมอหรือจิตแพทย์ท่านไหนที่เข้ามาเจอไลฟ์นี้นะคะ เข้ามาตอบเข้ามาแชร์กันได้นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อ่า ต่อต่อทุกคนในนี้นะคะ เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์นานนะคะ เนื่องจากว่าไปรักษากายและใจตัวเองอยู่อะค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองใจป่วยอะค่ะ มันก็ทำให้กายป่วยไปด้วยนะคะ อ่า แต่ทีนี้ว่าเรื่องของพี่นกที่พูดมาเมื่อกี้ พี่นกคิดว่าตัวเองเป็นยังไงคะ
คือ คืออย่างนี้นะคะ ตอนที่พี่เป็น มันก็แปลก คือพี่จะเป็นเฉพาะตอนกลางคืน
อ๋อ เป็นเฉพาะกลางคืน
เท่านั้นกลางคืนเท่านั้นนะคะ
อืม
พอตื่นเช้าอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ามาทำงาน ปกติ ไอ้ที่เพ้อเจ้อเมื่อคืนเนี่ย ลืมไปแล้ว
ค่ะ
ลืมไปแล้ว ก็ใช้ชีวิตปกติ ทำงานปกติ แต่พอตกกลางคืน ก็จะเกิดอาการนอนไม่หลับ แล้วก็จะเป็นเพ้อเจ้ออีก
อืม
คิดไปเรื่อย ทีนี้เพ้อเจ้อ
ได้ได้ไปพบคุณหมอบ้างไหมคะ ได้ไปพบคุณหมอหรือสอบถามคุณหมอบ้างไหมคะว่าอาการที่เป็นนี่เป็นยังไงคะ เป็นแบบอาเป็นคืออะไรคะ
ไป ไป ไปค่ะ ไปแต่ว่าคือเหมือน
อ่า
เอิ่ม หมอเขาจะโฟกัสแค่ว่าเรา เรานอนไม่หลับ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะแก้โจทย์ให้เราได้แค่คืออาการนอนไม่หลับแล้วก็ให้นอนหลับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ให้ยานอนหลับ คืออาทิตย์แรกก็คือให้ยานอนหลับมากินก่อน ตัวเดียว
ค่ะ
ก็คือยานอนหลับที่หาซื้อได้ตามร้านขายยานั่นแหละ
อืม ค่ะ
เอิ่ม กินไปอาทิตย์หนึ่งอาการมันไม่ได้ดีขึ้น
ค่ะ
คือก็ยังเป็นอาการนอนไม่หลับเหมือนเดิม แล้วก็ยังมีอาการเพ้อเจ้อเหมือนเดิม คำว่าเพ้อเจ้อเนี่ยมันก็จะเพ้อเจ้อไปเรื่อยนะคะ คือเพ้อเจ้อไปเรื่อย
อืม
เอาคิดเรื่องสามี คิดเรื่องบ้าน คิดเรื่องอะไรเสร็จ เอาทีนี้ไปคิดเรื่องงาน
แล้วอาการนี้หายไปได้ยังไงคะ
คือมันเริ่มรู้สึกว่าพอกินยาหนึ่งสัปดาห์ปุ๊บ อ่ะ ผ่านไปก็ไปหาหมออีกรอบนึง
ค่ะ ค่ะ
หมอก็ให้ยามาอีกเดือนนึง
ค่ะ
ก็กินยาไป พอครบเดือนนึงไปมาหาหมออีก คือแต่ว่าพอ พอสักประมาณเดือนนึงเนี่ย เริ่มแบบเริ่มรำคาญตัวเองแล้ว
อาค่ะ
เพราะว่า <coughs> ยาที่หมอให้มานะคะ ยาที่เรากินเนี่ย มันมีอาการหงอย คือฤทธิ์ของยา
เอ่อ เดี๋ยวนะคะ ขอเบรกนิดนึง อันนี้เราต้องมีการเชิญเข้ามาพูดคุยได้ด้วย ด้วยใช่ไหมคะ เขาถึงจะเข้ามาแชร์ประสบการณ์ได้ คือยังไงคะ หรือว่าคอมเมนต์ข้างล่างคะ คอมเมนต์ข้างล่างหรือว่าต้องเชิญเข้ามาอ๋อไม่ใช่ใช่ไหมคะอ๋อ
เอ่อถ้ามีถ้ามีคนขอค่ะ ถ้ามีคนขอ
ถ้ายังไงใครอยากเข้ามาร่วมนี่คือ เดี๋ยวจะเชิญเข้ามานะคะ แต่ว่ายังไงก็อาจจะ
คอมเมนต์มาได้ค่ะ
คอมเมนต์ คอมเมนต์ลงมาข้างล่างก่อนนะคะ ว่าถ้าอยากจะมาร่วมแชร์ประสบการณ์หรือพูดคุยด้วยกันนะคะ เอ่อ ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากให้กำลังใจช่อง Nancy Story ด้วยนะคะ ฝากนะคะ เข้ามากดไลค์นะคะ หรือว่าส่งสติกเกอร์หัวใจ ส่งดอกมงดอกไม้นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เข้ามาแชร์ เข้ามาคุยประสบการณ์นะคะ ว่าอาการแบบนี้คืออาการซึมเศร้าหรือว่าเราเป็นวัยทอง วัยทอง วัยที่ว่าอายุเริ่มมากแล้วแบบประสบการณ์ เอ้ย ไม่ใช่ energy คือพลังงานมันเริ่มหมด เริ่มท้อ เริ่มขี้เกียจหรือเปล่า ประมาณเนี้ย มันต่างจากเมื่อก่อนมากเลยนะคะ ตอนสมัยเด็กๆอะค่ะ ตอนแบบอายุเลขสองเนี่ย คือทำงานหาเงินแบบ make money ได้แบบง่ายมากค่ะ คือแบบคิดดูนะคะว่าเที่ยวนะคะ เที่ยวกลางคืนจนถึงเช้านะคะ
ไปทำงานต่อได้
ใช่ค่ะ มันไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลย ตานี่ยังสดชื่นสดใส คืออยู่ แต่ทุกวันนี้ไม่ได้จริงๆเลยนะคะ อ่า อันนี้พี่นกเป็นใช่ไหมคะ
เป็นค่ะ เป็น เขาเรียกว่าแบบ น่าจะแรงตกเนาะ
อืม
สมัยวัยรุ่น คือเที่ยวยันหว่าง
ค่ะ
ค่ะ ก็คือเที่ยวยันหว่าง ไปมันทุกที่ ทองหล่อเอกมัยไปหมด เที่ยวยันหว่าง
อืม
เอ่อ กลับมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าทำงานต่อค่ะ ได้พออีกวันไปใหม่
อืมอืม
ทำได้ ทุกวันนี้เหรอคะ
อืม
เดี่ยง ไม่ได้ค่ะไม่ได้เลย
ค่ะ อืม
คือแบบ อืม ทุกวันนี้เอาง่ายๆ ถ้าเราหลับสักประมาณตีสี่สมมุติ เจ็ดโมงแปดโมงนี่คือจะให้ตื่นนี่ไม่ได้เลย
อืม
งัดตัวเองออกจากหมอนไม่ได้เลย
ค่ะ อ่า คืออย่างนี้นะคะ ไลฟ์นี้นะคะ เนื่องจากแนนซี่หายไปจากโซเชียลนี่คือนานมากนะคะ นานมากๆเลย ทุกแพลตแพลตแพลตฟอร์มเลยอะค่ะ ก็คือหายไม่ได้ไลฟ์นาน ทีนี้พอวันนี้นะคะ ก็คือโผล่มานะคะ ด้วยหัวข้อนี้นะคะ แล้วก็คือจะขอแชร์ไปที่บ้านนะคะ อ่า เขาเรียกบ้านสีดำนะคะ บ้านสีฟ้า อ่า บ้านสีแดงนะคะ ก็คือทั้งสามแพลตฟอร์มเลยนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ จะได้เจอเจอแล้วแนนซี่ก็จะมาไลฟ์บ่อยหน่อยนะคะ อาจจะใช้สถานที่ตรงนี้ค่ะ ที่ร้านมีคิวนะคะ มีคิวนี่ทำทุกวงจรเลยค่ะ ก็คือเรื่องความสวยความงามนะคะ เห็นไหมคะ ข้างหลังก็มี
คือ ใครที่เคยเป็น เป็นแฟนคลับของคุณแนนซี่นะคะ ก็ฝากกด เอ่อ ติดตาม เอ่อ กดถูกใจอีกรอบนึง เพราะว่าคือคุณแนนซี่เขาก็หายไปนาน หาย หายจากโซเชียลไปนาน อ่า เนื่องด้วยอาการป่วย
ค่ะ
นะคะ คืออย่างที่ ที่เล่าให้ฟังเบื้องต้น คือตอนนี้เนี่ย คือเอาจริงเนี่ย ที่เรามานั่งคุยกันวันนี้ คือส่วนหนึ่งคุณแนนซี่เขาก็เริ่มไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ ตกลงเขาเป็นซึมเศร้า หรือว่า
ไอ้ซึมเศร้านะคือคือเป็นอยู่แล้ว
เอ่อ แต่เป็นเป็นอยู่แล้ว
เป็นอยู่แล้วแต่ว่าคือเราก็คิดว่าอาการเราดีแล้ว หรือว่าแทบจะหายแล้ว แต่ว่า เอ๊ะ หรือว่าเรากลับมาเป็นอีก หรือยังไง อะไรยังไง ไม่แน่ใจอะค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้
ก็คือเหมือน เหมือน คือเทปนี้ เอาจริงเทปนี้ก็คือเหมือนพยายามดึงตัวเองออกจาก ออกจากเงามืด
ใช่ค่ะ
ออกมา ออกมาพบปะผู้คนอีกรอบ
อืม
เพื่อ เอ่อ สร้างสัมพันธภาพที่ดีกับโซเชียลอีกรอบ จะได้ไม่จมอยู่กับห้องสี่เหลี่ยม
อืม
เล็กๆคนเดียวอีก คือเรียกได้ว่าวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะดึงตัวคุณแนนซี่ออกจากห้องสี่เหลี่ยมนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยมานั่งคุยกันถึงเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นมากกว่า
อ่าแล้ว แล้วก็นิดนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าไปเห็นข่าวของคนหนึ่งที่เขาเคยเป็นดาว เป็นดาวตอตอนะคะ อันนี้ เอ่อ เห็นข่าวเมื่อคืนนี้นะคะ เห็นข่าวเมื่อคืนนี้ก็คือว่าเขาเคยเป็นดาวนะคะ มีคน follow ติดตามนี่คือเป็นล้าน บางทีไลฟ์ทีนะคะ เป็นแบบหนึ่งแสนหรือเป็นล้านนะคะ แล้วก็คือชีวิตเขานี่คือดิ่งนะคะ ตอนนี้คือดิ่งเหมือนเขาเรียกว่าล้มเหลวนะคะ
อือฮึ
แล้วทีนี้ไปฟังเรื่องราวของเขาเนี่ย ทำไมวันนี้ถึงได้หัวข้อแบบนี้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่า ตอนปัจจุบันเนี้ยเขากลับไปอยู่บ้านนอกนะคะ ก็คือบ้านที่เคยมีค่ะเขาขายนะคะ บ้านที่เคยมีอยู่ในย่านย่านกรุงเทพนะคะ อ่าใกล้ๆนะคะปริมณฑลขายนะคะ ขายแล้วก็ไม่ได้ลงโซเชียลไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้อะไรก็คือหายไปจากวงการ แล้วเขาบอกว่าเขาไม่อยากเจอใคร ไม่อยากเจอใคร ไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากให้ใครเห็น ไม่อยากอะไรอยากอยู่คนเดียว ซึ่งพอแนนซี่เห็นข่าวตรงนี้แล้ว เฮ้ย นี่มันคือฉันนี่ ประมาณเนี้ย
เดี๋ยวนะคะ ขอ ขอถามนิดนึง
ค่ะ
ก่อนที่เขาจะขาย ก่อนที่เขาจะหายไปเนี่ย คือเขาเรียกอะไร เอ่อ ความ ความได้รับความนิยมของเขามันลด ลดน้อยลงใช่ไหม
ไม่นะคะ แต่เขาหายไปเนื่องจากอะไรสาเหตุอะไรตรงนั้นยังไม่ทราบเพราะว่ามันเป็นข่าวข่าวช็อตนะคะ ก็คือยังไม่ไม่รู้รายละเอียดตรงนั้นว่าเขาหายไปจากอะไร แต่ว่าเขาบอกว่าเกิดจากความผิดพลาดที่บางทีคนเราเวลาสูงขึ้นนะคะ สูงขึ้นแล้วแบบว่ามักจะไม่ค่อยเชื่อคนรอบข้างที่คอยเตือน อาจจะใช้ใช้เงินมือเติบหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่า
เงินหมด
อะไรประมาณนี้
อ๋อ
ค่ะ
เครียด
อืม
งั้นก็ฟันธงให้ว่าเป็นโรคเครียด
แล้วก็แล้วก็เห็นมีคนเข้าไปคอมเมนต์ในนั้นว่า อาการแบบนี้ควรที่จะไปพบคุณหมอด่วนเนื่องน่าจะเป็นไบโพล่าหรือไม่ก็คือเอ่อซึมเศร้านะคะแนนซี่ก็เลยได้ประเด็นตรงนี้มานะคะ กับตัวเองว่าเออประมาณนี้ก็เลยทำให้ตัวเองน่ะมีการไปเขียนนะคะ อยู่ที่แพลตฟอร์มหนึ่งในหัวข้อนี้นะคะ ว่าขอสอบถามผู้รู้ อาการเบื่อหน่ายเนี่ยค่ะเซ็งเหงานอนกลางคืนไม่หลับนะคะ แล้วก็ไม่อยากพบใคร ไม่อยากเจอใคร ไม่อยากทำงานขี้เกียจไปทุกอย่าง บางทีอาการอยากหลุดโลก อยากลุกขึ้นมาเต้น คือแบบให้มันหายประมาณนี้จากอาการแบบนี้ค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่า ฉันนี่คืออาการซึมเศร้าหรือว่าเราหมดวัยแล้วเขาเรียกว่าเริ่มวัยมีอายุแล้ว เลยทำให้หมดพลังงานหรือเปล่านะคะ ก็เลยตรงนี้ค่ะ เลยได้มาเป็นหัวข้อแล้วก็ก็มีคนแนะนำนะคะเอ่อให้แนนซี่เนี่ยออกกำลังกายซึ่งเราก็รู้ดีอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่บางทีอ่ะมันฝืนตัวเองไม่ได้อะค่ะ ที่จะลุกขึ้นมามาออกกำลังกาย ก็เลยพยายามกิน Black Coffee ในช่วงเช้าค่ะ ให้เรามี energy อะค่ะเออหรือเครื่องดื่ม อันเนี้ยไม่ได้แบบรีวิวให้เขานะคะ อันนี้ก็พยายามกินอยู่ค่ะ เพื่อที่จะสร้าง
อ่ะเอามากิน
<laughs> เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่ามีคาเฟอีนนะคะ ก็คือ energy อะค่ะ แต่ไม่ได้ นี่ไม่ได้แบบไม่ได้มีใครจ้างนะคะ ไม่มีค่าจ้างนะคะ ไม่ได้รีวิวให้เขา แต่พยายามกินอะไรก็ตามที่สร้างพลังงานให้ตัวเองนะคะ ตรงนี้ อ่า แล้วก็เมาส์มอยไป มีตอนนี้มีคนเข้ามาสามคนนะคะ ใครที่เข้ามานะคะ แนนซี่ฝากด้วยนะคะ ฝาก ฝากกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่อง Nancy Story ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดหัวใจให้ดอกมงดอกไม้ทักทายกันด้วยนะคะ ก็ต้องขออภัยที่ห่างหายไปจากโซเชียลนานมากนะคะ อืม
ขอเติมน้ำก่อน
อ่าค่ะ อีกคนนึงก็ขอเติมพลังงานนิดนึงนะคะ อ่า ตอนนี้ ทีนี้ว่า มีคนเข้ามารับฟังนะคะ แต่ไม่มีใครแชร์แสดงว่าไม่มีใครเป็นอะไรเลยใช่ไหมคะ ไม่มีใครมีอาการแบบนี้เลย อ่า ไม่มีใครมีอาการแบบนี้เลย <laughs> ไม่ได้ไลฟ์นาน คุยไม่ค่อยเก่งแล้วค่ะ
ใครเป็นอยู่ยกมือขึ้นค่ะ ใครเป็นแบบเรายกมือขึ้น
ใครมีอาการแบบนี้
ใครมีอาการแบบเราบ้างยกมือขึ้น
ใครมีอาการแบบนี้ยกมือขึ้นค่ะ ยกมือขึ้น บางทีนะคะเอ่อ
เหมือนสองป้ามาระบายไงไม่รู้
เออ ใช่ค่ะ <laughs> เขาเรียกมนุษย์ป้ามา อ่า
เหมือนสองป้ามาระบายความเครียด
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ที่เห็นด้านหน้านี่ที่โชว์นะคะ ก็คือไม่ได้มาขายนะคะ แต่ก็มาโชว์ มาโชว์ไว้ก่อน energy อะค่ะ สร้าง energy ให้ตัวเอง ยังต้องศึกษา มันเป็นการสร้าง energy แล้วก็การ burn ของตัวเองค่ะ การ burn ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะบอกได้ เราต้องลองก่อนทุกอย่างนะคะ ที่เราจะแนะนำคนเราต้องลอง ต้องรู้ว่ามันดีจริงไม่ดีจริง เนื่องจากว่ามี อ่า รุ่นพี่นะคะ ฝาก
มีคนฝากมา
ใช่ค่ะ
อันนี้ยังขายไม่ได้นะคะเอามาตั้ง
ยังไม่ได้ขาย ไม่ได้ ไม่ได้ขายนะคะ แค่
<laughs> มาตั้งไว้ก่อน
แค่มาตั้งโชว์อะค่ะ เพราะว่ามันเป็นการ คือมีสองผลิตภัณฑ์ก็คือมันเป็นแบบว่า burn นะคะ burn อาหารเพื่อ เอ่อ burn ร่างกายเราค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสร้าง energy ให้กับตัวเองนะคะ ซึ่งมันก็เหมาะกับตัวแนนซี่ด้วยในตอนนี้ ซึ่งแนนซี่ก็พยายามที่จะลองทานดูก่อนนะคะ ว่าจะสร้างพลังงานให้กับตัวเองได้หรือเปล่านะคะ ก็บังเอิญว่าเพิ่งได้ตัวนี้มานะคะ ก็ไม่ได้มาขายนะคะ แค่โชว์ อ่า เอ่อ ประเด็นหนึ่งนะคะ ที่อยากจะจะเสริมนิดนึงนะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่มีอาการแบบที่ที่แนนซี่เป็นไม่ว่าจะเกิดจากด้วยสภาวะอายุเรามากก็ตาม หรือว่าไม่ว่าจะเกิดจากโรคซึมเศร้าก็ตาม คือถ้าเกิดมีใครที่เป็นเพื่อนนะคะ คำว่าสู้ๆเนี่ย คือตัวแนนซี่เนี่ยได้รับคำว่าสู้ๆนี่บ่อยมาก แต่จะบอกว่าคำว่าสู้ๆเนี่ย มันไม่ได้สามารถ
ไม่ได้ช่วยอะไร
มันไม่ได้ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นเลยนะคะ คือก็เข้าใจว่าเขาหวังดีกับเรา มันพยายามที่จะช่วยเราดึงเราขึ้นมา แต่คำว่าสู้ๆบางทีมันยิ่งทำให้เราดิ่ง เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราสู้แล้ว แต่ว่าคำว่าสู้ๆมันไม่ได้ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นเลยนะคะ คือจะบอกว่าบางคนถ้าเกิดมีเพื่อนที่เป็นลักษณะเหมือนอย่างที่แนนซี่เป็นนะคะ อยากจะให้รับฟังเขานะคะ บางทีไม่ต้องไปสอนเขาก็ได้ คือไม่ต้องไปอย่างนี้แค่รับฟังเขาค่ะ แค่รับฟังแล้วมันจะรู้สึกว่า มีเพื่อนขึ้นมา มีเพื่อนที่รับฟังอย่างตัวแนนซี่ ถ้า อ่ะ อย่างวันนี้แนนซี่นะคะ ก็มาที่ร้านพี่นกนะคะ เราได้นั่งคุยกัน ได้นั่งแชร์ ได้นั่งเล่าประสบการณ์ด้วยกัน คือมีคนรับฟังเรา เราจะรู้สึกดี เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ ไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะ แต่อาจจะเวลาตอนเนี้ยมันคือเวลากลางวันอาจจะไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากจะเป็นกลางคืน เหมือนที่พี่นกเป็นนะคะ ก็คือจะเกิด เกิดอาการนอนลำบาก ง่วง มันง่วงแต่มันก็นอนไม่หลับ มันรู้สึกมันเหงา มันรู้สึกหงุดหงิด มันรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ค่ะ พูดไม่ถูก แล้วกลางคืนเนี่ย เราจะลุกขึ้นมาแต่งตัว จะไปแต่งตัวทำอะไร จะไปข้างนอกก็ไม่ได้ มันอันตรายอะค่ะ มันอันตรายเราก็ไม่รู้จะไปไหนอะค่ะ มันเป็นเหตุการณ์แบบนี้ที่บางทีเราก็พยายามที่จะดึงตัวเองขึ้นมา อ่ะ ทีนี้ก็เลยคิดว่าโอเค ต่อไปนี้ฉันจะฝืนกับตัวเอง แม้มันจะไม่ไหวขนาดไหน ก็จะลุกขึ้นมาออกกำลังกายให้ได้ พอคิดว่ามันเป็นการ เอ่อ หลั่งสารความสุขใช่ไหมคะ ขึ้นมาให้เรารู้สึกดี ให้เรามีเหงื่อ อันนี้ก็ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะพยายามที่จะไลฟ์หรือว่าตัดต่อคลิปนะคะ บ่อย อ่า จะพยายามนะคะ ใช้ว่าคำว่าพยายามค่ะ ว่า เพราะว่าที่ผ่านมาก็ตั้งใจจะทำ แต่พอมันจะทำแล้วมันก็รู้สึกว่ามัน มันไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลยนะคะ อืม
พยายามหลายรอบ
ใช่ค่ะ ประมาณนี้
พยายามหลายรอบแล้วก็ลดละไปหลายรอบ
ใช่ค่ะ อืม โอเค วันนี้นะคะ เราก็เอาไว้แค่นี้ก่อนในหัวข้อตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเป็นการเจอกันครั้งแรกนะคะ หรือว่าพี่นกว่าไงวันนี้
ค่ะ
เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปวันนี้นะคะ แนนซี่ เอ้ย วันนี้เราไลฟ์กันกี่โมงเนี่ย หรือแป๊บเดียวเอง ถึง ถึงครึ่งชั่วโมงไหม
เอ่อ ประมาณ ประมาณ
ประมาณครึ่งชั่วโมง เนาะ เนื่องจากไม่มีใครเข้ามา เข้ามาร่วมอะไรด้วยเลยอ่ะ เออ หรือพี่นกอยากจะมีอะไร present ไหม
ยังค่ะยังไม่มียังไม่มี
มีอะไรนำนำ นำเสนอไหม ยังไม่มีใช่ไหมคะ
วันนี้นั่งคุยกันก่อน
อ่า
ไม่มีอะไรนำเหนอ
<laughs> ไม่มีเลย
สินค้าข้างหลังเอาไว้ไว้ร้านหน้า
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ก็หัวข้อตรงนี้ละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปในครั้งหน้านะคะ วันนี้ก็แนนซี่แล้วก็พี่นกขอลาก่อน สวัสดีก่อนนะคะ ท่านผู้ชม เอฟซีทั้งหลาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ